มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่านที่มีดอกสวยงามอีกชนิดหนึ่งครับที่ควรหามาปลูกเนาะครับนี่ก็คือว่านเศรษฐีเรือนแก้วป่าครับหรือว่าสิเรียกกันในนามของว่านวัดวาก็ได้เนาะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ สำหรับว่านต้นนี้ครับก็จัดอยู่ในว่านสายของอาจารย์ลอขันแก้วครับซึ่งมีบันทึกไว้ในตำราคู่มือดูว่านของสมาคมว่านแห่งประเทศไทยของเฮาครับ ซึ่งตีพิมพ์ออกมาในปี 2525 ครับของอาจารย์โอภาสขอบเขตหรือว่า รวมด้วยกับอาจารย์ลอขันแก้วครับเพิ่นได้ตีพิมพ์ ได้จัดทำแล้วก็ตีพิมพ์ออกมาให้เฮาได้ศึกษาเนาะครับ หรือถ้าผมได้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับผู้ที่ผมได้เอ่ยนามไปเนาะครับผู้ที่เป็นเจ้าของตำราว่านครับ หรือถ้าหากว่านต้นนี้ครับบ่ตรงกับตำราที่ท่านบันทึกไว้เนาะครับก็ช่วยคอมเมนต์แจ้งบอกครับเดี๋ยวผมสิทำการลบคลิปให้เนาะครับ ครับเราก็มาฟังลักษณะทั่วไปของเพิ่นจักเล็กจักน้อยครับสำหรับว่านเศรษฐีเรือนแก้วป่าเนาะครับ ลักษณะใบของเพิ่นก็มีลักษณะใบคล้ายกับใบพายครับมีลักษณะหน้าใบเป็นสีเขียวครับท้องใบสิออกเป็นสีขาวนวลจักเล็กจักน้อยเนาะครับบริเวณปลายใบของเพิ่นก็สิมีลักษณะปลายใบแหลมครับ ส่วนโคนใบของเพิ่นก็สิสอบ ไปตามก้านใบครับเข้าหาลำต้นเนาะครับ ซึ่งลำต้นของเพิ่นก็สิมีขนาดเตี้ยครับ และมีหัวอยู่ใต้ดินขนาดเล็กครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับแล้วก็มีรากยาวเลื้อยออกไปครับเป็นตุ่มขนาดเล็กอยู่บริเวณปลายรากของเพิ่นนั่นเองครับหรือเราสิเรียกกันว่ารากเก็บสะสมอาหารก็ได้นะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะใบของเพิ่นครับก็ถือว่าเป็นพุ่มเป็นกอได้สวยงามครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับก็ถือว่าเป็นว่านที่น่าปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนครับหรือว่าปลูกไว้ตามร้านค้าร้านขายก็จัดเข้าเป็นไม้ประดับก็ได้สวยงามบ่แพ้ไม้ประดับชนิดใดครับ และที่สำคัญเพิ่นก็สามารถออกดอกให้เราได้รับชมได้เนาะครับ ครับสำหรับการออกดอกของเพิ่นครับเพิ่นก็สิเริ่มออกดอกมาในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นมาครับจนมาถึงเดือนมิถุนายนเนาะครับ ก็คือในช่วงเดือนเมษายนครับเพิ่นก็สิเริ่มแทงก้านช่ออ่อนๆขึ้นมาครับแล้วก็มาในช่วงเดือนพฤษภาคมครับเราสิเริ่มเห็นการเบ่งบานของดอกของเพิ่นครับ จนมาถึงเดือนมิถุนายนเนาะครับ ซึ่งการเบ่งบานของดอกของเพิ่นก็ถือว่าบานได้ระยะยาวพอสมควรครับเพราะว่าก็ถือว่ามีก้านช่อที่ยาวเนาะครับ ระยะเวลาที่เพิ่นเบ่งบานครับสำหรับดอกของเพิ่นก็ กว่าสิเบิดอยู่ในช่อหนึ่งครับก็สามารถยาวนานได้ถึงประมาณเดือนกว่าๆเนาะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของต้นว่านนำครับการ ออกดอกของเพิ่นเนาะครับ ครับดอกของเพิ่นก็ตามที่พี่น้องเห็นครับก็มี กลีบดอกเป็นสีขาวเนาะครับ ซึ่งแต่ละดอกเพิ่นก็สิมีกลีบดอกประมาณ6กลีบครับแล้วก็สิมีลักษณะเป็นเกสรสีเหลืองตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามพอสมควรครับสำหรับดอกของเพิ่นเนาะครับถึงสิมีขนาดเล็กแต่ว่าก็ถ้าเพิ่นได้เบ่งบานได้หลายดอกครับก็ถือว่ามีความสวยงามครับ ครับสำหรับคุณความเชื่อของว่านชนิดนี้ครับ ก็จัดว่าเป็นว่านสิริมงคลควรปลูกไว้ตามบ้านตามเรือนครับ หรือว่าเราสิปลูกไว้ตาม ร้านค้าร้านขายหรือว่าอาคารห้างร้านต่างๆครับก็เฮ็ดให้เป็นมงคลเนาะครับช่วยหนุนให้เกิดโชคเกิดลาภนะครับหรือว่าหนุนในกิจการ ร้านค้าของเราให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเนาะครับ แล้วก็ยังช่วยหนุนให้สถานที่นั้นๆครับให้ร่มเย็นเป็นสุขได้เนาะครับ และยังช่วยหนุนให้เจ้าของว่านครับผู้ที่ปลูกว่านชนิดนี้ไว้ ให้เกิดเมตตามหานิยมแก่ผู้ปลูกครับหรือว่าผู้ที่เป็นเจ้าของว่านนั่นเองเนาะครับ ครับก็ถือว่าเป็นว่านที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งครับ ถึงเราสิบ่ได้สนใจในคุณในด้านความเชื่อของเพิ่นครับเราก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับตามบ้านตามเรือนก็ถือว่ามีความสวยงามครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับคลิปนี้พี่น้องก็คงสิได้เห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วนะครับว่าสิเป็นต้นเป็นใบแล้วก็เป็นดอกของเพิ่นครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ